สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะกล่องเครื่องกรองน้ำ Cacesde นะคะ กล่องขาวเนาะที่ผ่านมาเราจะเห็นเป็นกล่องรูปผลไม้ วันนี้เป็นกล่องขาว ราคาตอนนี้ก็จะจัดโปรอะค่ะ ก็เลยอยากจะแกะกล่องให้ดูว่าภายในเครื่องกรองมีเครื่องหน้าตาแบบไหน ถ้าดูกันแบบแบบถี่ถ้วนเลยเนาะไม่ต่างกับตัวตัว <laughs> อีกรุ่นหนึ่งเลย เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแต่กล่องขาวค่ะ อุปกรณ์ภายในก็เหมือนกันมีถัง pressure แต่จะมีสิ่งที่แปลกไปก็คือตัวก๊อกนะคะ ชุดก๊อกตัวนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการลดการติดตั้งให้ง่ายขึ้นในการประกอบตัวชิ้นมันนะคะ อันนี้สามารถใช้สายน้ำสองถุงเสียบเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย ติดตั้งง่ายๆ ตัวนี้ง่ายเลย เพิ่งมีรุ่นนี้ค่ะ ที่ใช้เป็นตัวอุปกรณ์ติดตั้งก๊อกรุ่นนี้นะคะ ส่วนปั๊มปกติก็เป็นสเปคนี้เลยค่ะ ไส้กรองก็เป็นไส้กรองหยาบ ไส้กรองคาร์บอน ไส้กรองคาร์บอนแกะนะคะ เป็นกระบอกนะคะ เป็น membrane membrane ตัวนี้ ห้าสิบ จี ค่ะ เป็น membrane ห้าสิบ จี ของยี่ห้ออันตราเทคนะคะ เป็น post carbon ปกติถัง pressure เป็นถังพลาสติก พี อี นะคะ มีคู่มือการติดตั้ง แต่ถ้าอยากได้คู่มือเป็นวิดีโอก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้ค่ะ